Let's have together dinner.
Mm.
โอเค ทาดาโลโอเค varsågod
Mm.
เพื่อนอาหารโรงแรมนะคะ เขากินกันแค่นี้ล่ะ หอยนางรมอัด ผักส่วนมาก กินแบบพอดี เพื่อนๆจะมาผัดตับไก่นะคะ ดูพริกใส่เยอะเลย นี่กระชาย นี่ไออะไรนะนี่ก่อน หน่อไม้หน่อไม้ค่ะ ใส่น้ำปลาสักหน่อยค่ะ รสดีสักหน่อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรสดี รสดีสักหน่อย เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ น่ากินมาค่ะ คุณน้องนานขายอาหารไทยนะคะ ดูที่ให้มาเยอะจังเลยขอบใจนะน้อง ที่ให้มาเยอะแยะเลย คุณน้องให้มาวันนี้